สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง 7888 ครับผมเนาะวันนี้ก็จะพามาชมในสายของหลวงปู่ มหาศิลานะครับกับหลวงปู่หงส์นะครับได้หลวงปู่หงส์มาติดมือ2องค์นะครับเนาะก็ราคาถือว่า ย่อมเยาพอสมควรนะครับ ก็อันดับแรกก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องนะครับผมเนาะที่สำคัญนะครับกดกระดิ่งนะครับเนาะเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปนะครับบางทีผมลงคลิปอาจจะไม่แน่นอนนะครับว่างตอนไหนผมลงตอนนั้นเนาะ <laughs> ว่างตอนไหนผมลงตอนนั้นนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากอย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้กดนะครับก็ฝากกดนะครับลงทะเบียนฝากกดด้วยนะครับบางคนบอกกดไม่ได้ก็ต้องเขาให้ลงทะเบียนก่อนนะครับเขาให้ลงทะเบียนก่อน ก็ กราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับที่ไว้ใจน้องกันเข้ามานะครับเนาะ ที่ บางคนบางท่านนะครับโอนเงินมาจองพระหรือ โอนเงินมาไม่ใช่ว่าจองพระเนาะครับโอนเงินมาให้ผมหาพระให้เนาะ <laughs> พูดง่ายโอนเงินมาให้ผมหาพระให้ก็ต้องกราบขอขอบคุณนะครับแล้วขออภัยที่ล่าช้านะครับบางทีมันต้องใช้เวลาเนาะมันต้องใช้เวลานะครับอาจจะนานหรือช้าก็อาจจะนานหรือไวก็ แล้วแต่จังหวะนะครับแล้วแต่จังหวะบางทีถ้าหาไวเกินไปมันก็ถามว่าบางทีจังหวะมันได้ไหมก็ได้แต่บางทีมันราคาสูงเกินไปอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวรอก่อนใจเย็นก็มีนะครับเผื่อฟุกๆก็มีนะครับผมเนาะบางรุ่นบางองค์นะครับบางรุ่นบางองค์นะครับบางองค์นี่ก็ราคาอาจจะ แพงไปเรื่อยๆก็มีนะครับเหมือนของหลวงปู่นะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับที่ไว้ใจน้องนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับเนาะพี่บี้พี่เกิดนะครับเชียนุนะครับพี่นุพี่เก๋นะครับที่ไว้ใจน้องกันไอ้ที่ support น้องนะครับแล้วก็ที่สำคัญเพจหลวงพ่อไฉนนะครับวัดสังขปรีดีนะครับที่ support น้องส่วนหนึ่งนะครับก็ถือว่าน้องเป็น สายตรงอีก ช่องหนึ่งนะครับของหลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะของหลวงปู่ศิลาก็มีอีกหลายๆช่องนะครับผมเนาะผมอาจจะเป็นช่องยิบย่อยก็ได้นะครับผมเนาะ <laughs> ที่มีของหลวงปู่นะครับก็จะมีเกจิอาจารย์อื่นๆอีกมา หลายๆท่านนะครับที่ผมมั่นใจแล้วผมชัวร์ว่าเป็นของแท้แน่นอนนะครับผมจะมาลงคลิปแบ่งปันนะครับถ้าของปลอมผมก็อาจจะมาลงให้ดูอยู่แต่ว่าอาจจะไม่แบ่งปันนะครับของปลอมผมจะไม่ขายนะครับของปลอมผมอาจจะ เอามาเทียบให้ดูเฉยๆเนาะครับเพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นการแจ้งเตือนดีกว่านะครับเป็นการแจ้งเตือนดีกว่านะครับเนาะถ้าใครอยากติดต่อน้องนะครับก็ add ไลน์มานะครับสแกน QR code นะครับสแกนไม่ติดค้นหาด้วยหมายเลขนะครับเอาหมายเลขนี้ใส่นะครับค้นหาด้วยหมายเลขนะครับอันนี้ก็จะเป็นชื่อผมนะครับผมเนาะซึ่ง อันนี้ผม เป็นชื่อตั้งแต่ผมตั้งแต่แรกแล้วนะครับเพราะว่าถ้าผมเปลี่ยนไปมันอาจจะไม่เปลี่ยนนะครับมันอาจจะขึ้นสลับกันนะครับผมก็อาจจะใช้แบบนี้ไปเลยเนาะอันนี้หมายเลขบัญชีผมนะครับสำหรับใครที่โทรมานะครับโทรมาเบอร์นี้ก็ได้นะครับโทรมาเบอร์นี้นะครับหมายเลขบัญชีผมกสิกรไทยนะครับตอนนี้มีบัญชีเดียวอยู่นะครับผมยังไม่มีเวลาไปเปิดนะครับเนาะมันก็ติดงานหลายๆอย่างนะครับผมก็ต้องกราบขออภัยนะครับในการ ตอบล่าช้านะครับเนาะบางคนบางท่านนะครับรอคอยการตอบของผมนะครับก็ ต้องขออภัยนะครับในการตอบล่าช้าเพราะผมมีงานนะครับผมก็ไม่ได้มานั่งขาย พระเครื่องอย่างเดียวนะครับผมมี <laughs> ไอ เขาเรียกว่าผมมีงานประจำอยู่นะครับผมมีงานประจำอยู่นะครับเนาะผมก็บางทีผมก็ติดงานติดธุระหรือว่าขับรถขับลาอะไรเงี้ยครับผมเนาะหลายๆอย่างนะครับขับรถขับลาหลายๆอย่างนะครับผมต้องขออภัยในการตอบล่าช้านะครับผมเนาะแต่ว่าพี่ถ้าพี่มีไลน์พี่มีอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ตอบกลับไปเองนะครับทิ้งข้อความไว้เลยนะครับทิ้งข้อความไว้เลยนะครับผมเนาะทิ้งข้อความไว้เลย แต่ว่าถ้าใครที่โทรมานะครับเดี๋ยวถ้าผมว่างผมอาจจะโทรกลับนะครับถ้าผมไม่ได้รับสายนะครับผมเนาะถ้าผมไม่ได้รับสายผมก็จะโทรกลับเองนะครับผมเนาะก็ต้องกราบขออภัยนะครับในการตกหล่นบางคนบางท่านนะครับผมเนาะก็ต้องเข้าใจกันบางทีเวลาไม่ตรงกันนะครับเวลาไม่ตรงกันนะครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับกราบขออภัยนะครับเนาะ อันนี้ก็มาชมกันเลยนะครับอันนี้เป็นเหรียญโอ้ตอนนี้ก็เหรียญราคามาแรงแล้วนะครับราคาถือว่าราคาขยับไปแล้วนะครับเมื่อก่อนนี้ผมขาย ทองแดงไม่เกินตีไปไม่เกิน500นะครับทองฝาบาทนี่ประมาณ600-700นึงนะครับผมเนาะตอนนี้นะครับราคาเนี่ยเห็นไหม ราคา950รวมส่งค่ะเห็นไหมนะครับนี่ <laughs> ราคา950รวมส่งค่ะนี่เห็นไหมนี่ครับเห็นไหมอันนี้ผมไปถามเห็นไหมครับเนาะราคา950รวมส่งนี่ครับนี่ราคานี่ครับอันนี้ผมก็มาแบ่งปันไปเลยนะครับในราคา900บาทนะครับใครสนใจก็ทักมานะครับก็ถือว่าถูกนะครับถูกกว่าอีกพี่ลองหักค่าส่งไปนะครับ900เนี่ยหักค่าส่งไปเนี่ยอันนี้ หักค่าส่งไป50บาทก็เหลือ900นะครับแต่ว่าอันนี้ซื้อกับผมนะครับ900มีแค่2องค์เท่านั้นนะครับเนาะมีแค่2องค์เท่านั้นนะครับออกต่อก็ยังได้นะครับราคาผมเนี่ยออกต่อก็ยังได้สบายนะครับผมเนาะนี่ครับราคาก็ถือว่าราคาฟุกนะครับพอดีมีพี่ท่านหนึ่งเขามาแบ่งปันให้ผม2องค์นะครับเขามี6องค์แหละนะครับพูดง่ายเนาะเขามี6องค์แต่ว่าผมไม่มีเงินนะครับผมไม่มีเงินเอานะครับก็เสียดายอยู่นะครับเสียดายอยู่นะครับผมกลัวเอามาเขาเรียกว่าเอามานอนทุนเนาะผมก็กลัวแบบนั้นเสียวๆแบบนั้นก็เลยเอามาสัก2องค์นะครับถ้าไม่มีใครเอาผมก็ถือว่าผมเก็บไปด้วยนะครับราคาก็ขยับมานะครับพวกเป็นหนุมานเป็นองคตเป็นพาลีเนี่ยครับเนาะราคาหลวงปู่นี่จะมาแบบเขาเรียกว่าจะมาแบบเรื่อยๆบางทีก็มาแบบตูมตามเหมือนรุ่นนี้นะครับแล้วก็รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับนี่ครับเป็นรุ่นเมตตานะครับรูปไข่เมตตานะครับผมเนาะสร้างปี64นะครับสร้างปี64นะครับพ.ศ. 64นะครับส่วนสงฆ์นะครับเนาะนี่ครับ พระครูปลัดวชิระโสพลญาณหลวงปู่มหาศิลานะครับผมเนาะนี่ อันนี้พร้อมกล่องเดิมนะครับนี่ครับที่ผมกรีดให้เห็นเลยนะครับทำไมผมถึงกรีดสองกล่องเลยนะครับก็แฟร์ๆกันไปเลยเนาะ <laughs> เผื่อลูกค้าท่านไหนได้นะครับซึ่งเหรียญเมตตาเนี่ยครับมีรุ่นแรกและรุ่นเดียวนะครับที่มี นี่ครับน้ำมันว่านโพงนะครับทาทุกเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อล่างเนื้อบนนะครับเนื้อทุกเนื้อนะครับที่ทาว่านโพงนะครับเนาะนี่เห็นไหม นี่ครับทาว่านโพงนี่ครับเปียกชุ่มเลยนะครับเนาะถือว่า แช่ว่านโพงแช่น้ำมันว่านโพงนะครับว่านโพงก็เปรียบเสมือนน้ำมนต์เหมือนกันนะครับหางเป็นองค์คต7คดนะครับ7คดนะครับเป็นองค์หนุมานนะครับเนาะหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะครับผมเนาะเป็น7คดนะครับเนาะนี่ของ ถ้า ผมสอบถามว่าไอ้องค์คตเนี่ยมันผมก็ไม่แน่ใจว่า มันขนาดไหนนะครับแต่ว่าผมดูลักษณะแล้วเนี่ยครับถ้าเป็นหาง7คดเนี่ยถือว่าแรงพอสมควรนะครับถือว่าแรงพอสมควรเพราะว่าผมไปเห็นไอ้ อะไรนะไอ้หนังสือไอ้ที่เป็นศักดิ์ของหลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะผมเคยไปลองไปถามนะครับว่าทำไมถึงดึงไอ้นี่ออกนะครับดึงไอ้หนุมานที่เป็นคดนะหางเป็นคดเป็นคดเนี่ยออกนะครับทำไมไม่มีใครสักหรือยังไงนะครับผมเนาะหลวงพ่อบอกโอ้มันแรงมันต้องแล้วแต่บางคนสักได้บางคนก็สักไม่ได้อะไรเงี้ยครับผมเนาะมันแรงเกินอะไรเงี้ยหลวงพ่อเลยว่าระมัดระวังดีกว่าว่าไม่ให้อันนี้มั่วตัวหลวงพ่อจะแยกต่างหากนะครับผมเนาะบางเล่มก็ไม่มีนะครับลองถ้าใครเคยไปสักนะครับสังเกตดูบางเล่มก็ไม่มีบางเล่มก็มีนะครับผมเนาะบางเล่มก็มีนะครับเนาะเป็นองค์คตก็ถือว่าแรงพอสมควรแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ราคาเหรียญองค์คต7คตนะครับไอ้หนุมาน7คตน่ะ อันนั้นก็โอ้ล่าสุดนี่มีพี่ท่านหนึ่งให้ผมหาให้เนาะผมหาให้เท่าไหร่นะไอ้ 3,000 3,800 3,900 เนาะพี่เขาโอนให้ผม 4,100 4,100 นะครับซึ่งตอนนี้นี่ราคา 4,100 ที่พี่เขาจ่ายผมมาเนี่ยหาไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้4ทุนผมมานี่ 4,500 4,600 แล้วนะครับบางเจ้า 4,800 แล้วนะครับที่เป็นเกี่ยวกับพูดง่ายเป็น หนุมาน7คดเนี่ยรุ่นแรกนะครับที่ราคาสูงนะครับอันนี้ก็ตามมาติดๆนะครับตอนนี้เขาหันมาเล่นรุ่นนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งได้เปรียบความได้เปรียบก็คือเป็นน้ำมันว่านโพงที่หลวงปู่ท่านทำนะครับคือน้ำมันว่านโพงบางคนว่าว่านโพงเนี่ยว่านโพงว่านผีโพงเนี่ยอันนี้ผมตามผมศึกษานะครับผมได้ยินมาของหลวงปู่มันไม่ใช่นะครับก็คือมันเป็นสูตรตำรับนะครับสูตรตำรับก็คือว่า ยังไงเขาถ้าเป็นว่านผีโพงอะไรเงี้ยเขาว่ามันเป็นแบบเป็นเกี่ยวกับผีเกี่ยวกับอะไรเนาะอันนี้ก็คือเป็นชื่อเฉยๆเขาเรียกว่าน้ำมันว่านโพงนะครับตามที่จริงมันเป็นว่านมหาเสน่ห์นะครับผมเนาะว่านมหาเสน่ห์และว่านเมตตานะครับก็ซึ่งพูดง่ายว่าสายขาวนะครับ <laughs> สายขาวเขาปลุกเสกนะครับเนาะสายขาวปลุกเสกก็คือเป็นในทางที่ดีนะครับในทางที่ดีนะครับน้ำมันว่านโพงนะครับเนาะได้เปรียบก็คือความได้เปรียบนะครับผมเนาะความได้เปรียบก็คือได้น้ำมันทั้งน้ำมันว่านโพงนะครับมีโค้ดมีหมายเลขทุกองค์ทุกเหรียญนะครับทุกองค์ทุกเหรียญนะครับผมเนาะทุกองค์ทุกเหรียญนะครับมีโค้ดมีหมายเลขนะครับซึ่งสร้าง สอง เดี๋ยวแป๊บนึง 2,000 มั้งหรือ 3,000 เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ครับ สร้าง 3,850 องค์นะครับนี่เห็นไหมสร้าง 3,850 องค์นะครับนี่สร้างแค่นะครับเนื้อทองฝาบาท <coughs> เนื้อทองฝาบาท เนื้อทองฝาบาทชุบน้ำมันว่านโพง อันนี้น่าจะเป็นอยู่ในชุดทองคำเท่านั้นด้วยนะครับ มีหน้าราคาแรงด้วยนะครับเนาะอยู่ในชุดทองคำเท่านั้นนะครับเห็นเขาว่ากันนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับเนาะ นี่ครับ หลังหนุมานสร้างแค่3,850นะครับน้ำมันว่านโพงเนื้อทองฝาบาทชุดทองคำนะครับนี่เห็นไหมอยู่ในชุดทองคำนี่ครับโอ้ นี่ครับอยู่ในชุดทองคำอีกด้วยนะครับโอ้ราคานี้ถือว่าคุ้มนะครับเนาะถ้าเป็นชุดทองคำเนี่ยไม่ค่อยมีคนเอาออกมานะครับเนาะแล้วมันเป็นบล็อกเห็นเขาว่าเป็นบล็อกทองคำด้วยมั้งนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเป็น ซึ่งมันสร้างน้อยครับ 3,000 กว่าองค์เองนะครับ 3,000 กว่าองค์ซึ่ง เป็นชุดอยู่ในชุดทองคำนะครับนี่ครับสวยงามนะครับ โอ้น่าเก็บน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับเนาะบางคนบางท่านนะครับบางคนบางท่านเนี่ย เอาไปเขาเรียกว่าอะไร แกะเอาเหรียญไปเลี่ยมนะครับพอเอาเหรียญไปเลี่ยมเนี่ยเอาซองเนี่ยไปม้วนม้วนม้วนไปใส่หลอดนะครับเป็นตะกรุดก็ได้อีกนะครับผมเนาะเป็นตะกรุดก็ได้อีกนะครับก็ถือว่า น่าเก็บน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับเนาะ อาจจะไม่แน่อนาคตอาจจะตามไอ้หนุมานองคตไอ้หนุมานเจ็ดคตนะครับ <coughs> หนุมานเจ็ดคตไปอีกก็ได้นะครับผมเนาะเพราะว่าหนุมานเจ็ดคตรุ่นแรกนะครับเนาะ ถ้าไม่แน่ใจสายแมนชัยหรือสายแมนชัยนะครับสร้างนะครับสร้างหนุมาน เจ็ดคตนะครับเนาะรุ่นแรกมานะครับอันนั้นก็ราคาไปนิ่งๆนะครับกระแสไม่มานะครับกระแสไม่มาแต่ราคาไปนิ่งนะครับราคาไปแบบเงียบๆนะครับตอนแรกผมก็กะว่าคร่าวๆประมาณน่าจะอยู่ประมาณล่าสุดนี่ ผมเห็นเมื่อตอนต้นปีนี้น่าจะ 2,000 มั้ง 2,000 กว่าบาทมั้งเนาะครับอยู่ดีมาเวิร์บนึงมาโอ้ผมตีไปยังดีที่ลูกค้ายังเชื่อใจผมนะครับเนาะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผมเนาะผมกะตีไปว่าโอ้พี่มันน่าจะ 3,000 มั้งอะไรเงี้ยนะครับผมก็ไปสอบถามเพื่อน ที่เคยซื้อขายกันเลยเขาก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยโอ้มาเจอนี่ก็เกือบ 4,000 นะครับผมไปเจอ เจ้านึงนี่เขาแบ่งให้ผม 4,500 นะครับเนาะ 4,500 นะครับเขาบอกว่าเลข สูงเลขอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่รู้ความหมายนะครับผม <laughs> เขาบอกว่าเลขสูงเลขอะไรเนี่ยนะครับเนาะผมก็ไม่รู้ความหมายนะครับวันนี้มันเป็นรอยขนนะครับเนาะ <laughs> รอยขนไอ้ นี่ครับเนาะอันนี้น้ำมันว่านโพงนะครับก็ถือว่า คุ้มนะครับถือว่าคุ้มนะครับได้ทั้งน้ำมันว่านโพงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้ำมันว่านโพงเนี่ยเป็นน้ำมันว่านของหลวงปู่นะครับ ของหลวงปู่ศิลาเลยนะครับเป็นน้ำมันว่านโพงของหลวงปู่ศิลาเลยนะครับซึ่งวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมวลไอเขาเรียกว่ามวลสารที่มาทำว่านโพงเนี่ยหลวงปู่ศิลาเป็นคนเก็บ เป็นคนรักษาเป็นคนปลุกเสกมากับมือนะครับซึ่งก่อนท่านสะสมก่อนตั้งแต่ปี6ก่อนปี63นะครับก่อนปี63 64ก่อนท่านจะโด่งจะดังนะครับบอก <laughs> ตรงนะครับก่อนท่านจะมีชื่อเสียงนะครับผมเนาะท่านเก็บมาตลอดแล้วก็ท่าน ผสมไว้ในขวดโหลของท่านนะครับผมเนาะก็ซึ่งมาสร้างรุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อได้มีดำริว่าเอามาป้ายเอามาแต้มด้วยนะครับ ทุกเหรียญนะครับผมเนาะก็ถือว่าดีนะครับผมบอกตรงเลยว่า บางคนน่ะไม่มีทุนน่ะในกลุ่มเนาะเขาขอซองน่ะไปทำไอ ไปทำตะกรุดน่ะไปไอใส่หลอดน่ะแล้วห้อยคอก็มีนะครับ บางคนเอาเหรียญไปใช่ไหมครับแล้วเหลือแต่ซองเนี่ยเขาขอซองไปนะครับเชื่อไหมบางคนถูกเลขก็มีนะครับ บางคนถูกหวย บางคนไปค้าขายก็ขายดีนะครับ ขายดีนะครับ มีประสบการณ์นะครับเนาะมีประสบการณ์นะครับเนาะขนาดแค่น้ำมันว่านโพงนะครับ น้ำมันว่านโพงนะครับผมเนาะซึ่งน้ำมันว่านโพงน่าจะ อาจารย์โขงของอาจารย์โขงก็น่าจะสูตรเดียวกับหลวงปู่ศิลามั้งนะครับ เห็นว่าเป็นลูกศิษย์กันนะครับ เห็นว่าเคยเป็นลูกศิษย์เป็นไอเขาเรียกว่าไปมาหาสู่กันอยู่นะครับ กับของอาจารย์โขงนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ผมเนาะ อันนี้คลิปนี้อาจจะใช้เวลาน้อยไปหน่อยนะครับเนาะ <laughs> ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะถึงครึ่งชั่วโมง อันนี้เป็นพระกิ่งนะครับนี่มีกิ่งด้วยนะครับ มีกิ่งด้านในนะครับเนาะมีกิ่งด้านในทั้งสอง นี่ครับ อันนี้ มีกิ่งด้านในนะครับ ได้ยินไหม <laughs> ได้ยินอยู่เนาะ <laughs> เสียงกิ่ง <laughs> นะครับ มันจะเสียงเบาๆหน่อยนะครับ มันเสียงเบาๆมันอยู่ด้านในด้านใต้นะครับนะมีโค้ดทองแดงนะครับ โค้ดทองแดงโค้ดนะนะครับ นี่เห็นไหม หเขียนว่าหง 94 นะครับ น่าจะครบรอบ 94 ปีของหลวงปู่หงนะครับ หลวงปู่หงนะครับ ผมเนาะ นี่ครับ นี่ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ หรือ ในเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนาะ รับประกันแท้นะครับเนาะ รับประกันแท้ยิงเลเซอร์มาแท้นะครับ นี่เห็นไหม นะครับ ราคา 450 บาทต่อองค์นะครับ ถือว่าราคาพระกิ่งก็ถือว่าราคาเบาๆนะครับ ช่วงหนึ่งก็โอ้ ตอนนี้ เซียนใหญ่นะครับ โทนบางแคนะครับ ก็เห็นว่า มีกระแสมาเก็บหลวงปู่หงนะครับผมเนาะ ผมไม่แน่ใจว่ามีกระแสเก็บอะไรยังไงนะครับ ผมเนาะ ผมก็เลยหยิบเอามาด้วยนะครับ หยิบเอามาด้วยนะครับ หลวงปู่หงนะครับ มียอดแค่2องค์นะครับเนาะ นี่ครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเนาะ อันนี้ก็มีโค้ดนะด้านหลังนะครับเนาะ มีโค้ดนะด้านหลังนะครับเนาะ ใครสนใจก็ติดต่อทักมาน่าเก็บน่าสะสมนะครับ ส่วนมากพระกิ่งของทุกเกจิอาจารย์นะครับน่าเก็บน่าสะสมนะครับพระกิ่งนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนพระกิ่งหลวงพ่อคูณก็ราคาไปหลายหมื่นหลายหลายหมื่นหลายบาทแล้วนะครับ ผมเนาะพระกิ่งหลวงพ่อไฉนก็ราคาเป็นหมื่นแล้วนะครับ ผมเนาะพระกิ่งหลวงพ่อไฉนนะครับพระกิ่งหลวงปู่ศิลานะครับ บางรุ่นบางรุ่นบางนี่ก็ไปเป็นหลักหมื่นก็มีนะครับ ผมเนาะพระกิ่งบางรุ่นนะครับ ก็คิดดูแล้วกันนะครับ ผมเนาะ <laughs> แม้แต่ หลวงพ่ออะไรต่างๆนะครับ เยอะแยะก็ สังเกตว่าพระกิ่งเนี่ย สังเกตพระกิ่งนี่จะ ถ้าออกเกจิอาจารย์ไหนนี่ ราคานี่ จะสูงไปเรื่อยไปเรื่อยๆนะครับ ผมเนาะแล้วก็จะมีคนเก็บสะสมตลอดนะครับพระกิ่งเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับอะไรนะครับ ผมเนาะแต่ว่าพระกิ่งเนี่ยเป็นพระเขาเรียกว่าเป็นพระที่อะไรนะพระดีเนาะ <laughs> เป็นพระเมตตาพระบารมีสูงอีกรุ่นหนึ่งนะครับเนาะเป็นพระกิ่งนี่เนาะ <laughs> เนาะตามประวัติตามอะไรต่างๆนะครับเนาะอันนี้เขายิงเลเซอร์มานะครับ นี่ครับเนาะหลวงปู่หง หลวงปู่หงด้านใต้ นี่ครับหง995เอาอันนี้น่าจะเป็นเลขโค้ดมั้งนะครับ94 95โอ้ก็ถือว่าเลขดีนะถ้าเป็นเลขโค้ดเนาะ อันนี้94โอ้เลขเรียงเลยตัวนี้ <laughs> เลขเรียงเลยเลขเรียงเลยนะครับโอ้ก็ถือว่าสวยนะครับเลขสวยได้มาสวยได้มาสวยตัวเลขตอนแรกผมก็ไม่ได้ดูนะครับผมแกะกล่องมาก็ตั้งโต๊ะ ลงคลิปเลยนะครับลงคลิปเลยนะครับใจอยากไลฟ์สดอยู่แต่พอดีมันของมันไม่เยอะครับเนาะไลฟ์สดมันก็แป๊บๆนะครับผมเนาะผมก็คือขออัดเป็นคลิปเดียวกันนะครับนี่เห็นไหมนะครับจมูกเดิมๆหมดนะครับเดิมๆหมดเป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อมีโค้ดมีโค้งมีโค้ด อ๋อ ผมว่าอยู่มันไม่ใช่เรียงนะครับมันไม่ใช่เรียงนะครับผมเนาะมันเป็นพระกิ่งอันนี้น่าจะเป็นพระกิ่งปีผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันไม่เหมือนกันเนาะไอ้เนี่ยตรงด้านหน้าหลวงปู่หงอันนี้เป็นด้านหลังหลวงปู่หงนะครับแต่โค้ดนะเหมือนกันนะครับเนาะพระกิ่ง <laughs> พระกิ่งไม่เหมือนกันอันนี้พระกิ่งปี94นี่ครับพระกิ่งไอ้พระกิ่ง9เขาเรียกว่าอะไร94พรรษานะครับเนาะ94อันนี้พระกิ่ง95พรรษานะครับผมเนาะนี่ครับเนาะเหมือนกันเห็นไหม นี่ครับคนละนี่ราคาเดียวกันนะครับราคาเดียวกันนะครับผมแบ่งปันราคาเดียวกันนะครับตอนแรกผมสั่งมาพระกิ่งเดียวกันแสดงว่าเขาหยิบผิดมาให้ผมนะครับผมเนาะเป็นหลวงปู่หงนะครับเนาะก็ถือว่าฟุกไปเอ้าเขาเปิดแบ่งปันคนละราคานะตามจริง6ไอ้9 94พรรษาอีกราคาหนึ่ง95อีกพรรษาอีกราคาหนึ่งนะครับผมเนาะแต่ว่าองค์นี้ก็สวยเนาะ95นะครับเลขสวยด้วยนะครับ95เนี่ยก็ถือว่า โอ้ถือว่าดีทั้งสองกิ่งเนาะ <laughs> โอ้อยากไปตั้งหน้ารถเด้เนาะ <laughs> เนาะไปตั้งหน้ารถเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเนาะวันที่24 25เนี่ยเนาะผมก็ว่าจะไปกราบหลวงปู่หงอยู่นะครับถ้ามีเวลานะครับถ้ามีเวลานะครับไปติดตามหลวงพ่อไปจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ไปพบปะ หลานนะครับอาจารย์เสกหลานหลวงปู่หงโดยตรงเลยนะครับอาจจะให้อาจารย์เสกดีไม่ดีก็ หาของดีกับอาจารย์เสก มาฝากพี่ๆด้วยนะครับเกี่ยวกับหลวงปู่หงนะครับผมเนาะก็อันนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทักมาได้นะครับตาม ข้อมูลที่ผมให้ไว้เลยนะครับผมเนาะก็สีสันอาจจะแตกต่างกันไปอยู่นะครับพอดีไฟเฟยเนี่ยระบบไฟเนี่ยผมอาจจะไม่พร้อมนะครับมันเป็น เสียหลักระบบอยู่นะครับ <laughs> ระบบผมอาจจะไฟอาจจะขาดนะครับผมต้องขออภัยนะครับก็กราบคลิปนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังผมนะครับก็กราบขอบพระคุณขอบคุณครับ